มาเด้อพี่น้อง จับปลา จับปลาพี่น้อง EP 2 ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ มา โดย
เด้ ปลาขาวมุนน่
ะ ยังหลาย ยังหลายเพิ่นว่า ทางเทิงก็มีอยู่แล้วไอ้โน่เอ้ย ไปพี่น้อง เดี๋ยว
ปลาดุกทอง
โอ้
ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่
ปาดโธ่ ปลาดุกใหญ่บ่หรือปลาค่อ ปลาค่อใหญ่
ปลาน่ะมันตายเบิด เก็บบ่ได้ล้างจักเทื่อ
มันขี้ตมเนาะ
นี่ ปลาเสื่อมปลานะ ตกแล้ว
ปลาเสื่อมได้บ่ ปลากดได้บ่
บ่ จิจักหน่อยมันลงมา เด้นี่ปลากดนี่
มันลงมา เอ้า นั่นปลากด
เออ ปลากด
นี่ตัวหนึ่งนี่
น้ำมันไหลลงมาแต่ไสก่อนอันนี้นะ
นี่ปลากด
โอ้ย เอาปลาน่ะ
เมื่อไหร่จะสระ
เอ้ย เอามา มากระถังมา
สระถอน
คุณเอาขึ้น
ไปแต่มันบ่มีขี้ตมเขาเนาะ
เออ
ตัวใหญ่กว่าอยู่
เทใส่สวิงบาดนี้เพื่อซักขึ้นเลย
เอาไปสวิงไปพู้น
มันปีนลงมา
นะ สาขึ้นไปหั่นก็ได้นะ
ตัวใหญ่กว่าอยู่พาย อยู่พายบ่มีตัวใหญ่เนาะ
อันนี้บ่ได้รวมกับตัวอยู่พายบ่ เออ มันก็หลายแล้วนี่เนาะ
มาเลยค่ะ เทใส่มาเนี่ย
เอาละ เอาไปใส่ถังลูก ไปใส่ถังเลย ไป ไป ไป
เอามาใส่ถังลูกละ
เอาไปใส่ถังพู้น
นี่ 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 นี่
เสียงยัวยัวพี่น้องเอ้ย
เอานี่ เอานี่ เอานี่
ปีใหม่เพิ่นมาจูบน้ำกินปลา
โอ้ย ปลายังหางแบบนี้ ปลาค่อใหญ่ได้นี่
โอ้ เต็มเลย
เอาไหม เอาไหม
หางแบบยังบ่เอาเสย
ปลาดุก ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งปลาค่อ ตัวหนึ่งปลาค่อ
บ่มีเกล็ด
ปลาค่อสองตัวจับบ่ได้ตัวหนึ่งลุง
น่ะ
ใส่น้ำเฮาสิจูบ ใส่น้ำเฮาสิสาน่
ะ นี่แล้ว
โอ้ย กระทะ
มันยังมีอยู่ปลานี่ลุง นั่นน่ะ
ตักเอาน้ำยังว่าตักเอาน้ำ
น้ำมันยังผู้ไปล้างก็ได้
เอาสิสาน้ำขึ้นมาใส่สวิงนะ
สาไปพู้น สาไปพู้น
เอาไปทางไหน
ปลาอะไรไม่ลอย
พู้น ไปหนองตะปู
น้ำออกบ่อ น้ำออกบ่อ มันซึมมาจากนั่นแล้ว ไวๆๆ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว
ซึมมาเนาะ
ซึมแล้วผ้ากิน
กระถังในหั่นบ่มีว่าง
โอ้ย ผ้ากินใส่อยู่แล้ว
เอามาจากช่อง
กระถังในหั่นเป่าอยู่บ่ ด้วน กระถังนะมึงน่ะเป่าแล้ว
เอามาให้แน่
ด่วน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 
พ่อใหญ่คือเมื่อต้มสุก
ต้มใส่หม้อแดงบ่ลุง
เออ ต้ม ต้มใส่หม้อ ผมบ่เคยต้มใส่หม้อแดงจักเทื่อเลยปลาค่อ แล้วแต่ผู้มัก กินแล้ว บ่าวสินให้ลาวอยู่มื้อนี้นะ เดี๋ยวบ่ขาดนะ
ให้ไผ
ให้ลาวซ้ำบ่
ให้ไผ โอ้ เบิดสองขวดสามขวด
ไผอยู่
บ่ เอาลงมาสิ ตัวที่มันบ่เบิด
เออ ลงมาเบิดแล้วบาดนี้นะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบาดนี้
เขากินเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ยังแต่บ่พอ เหลือก็เหลือบ่พอ
เบิดแล้ว เหลือแต่กระป๋องแล้ว
อีหยังเบิดเนี่ย
ลุงวัน ลุงวันกินหลายกว่าหมู่
ก็จะว่าอีแม่ซื้อน้ำต้มมาอยู่แม่
เบิดผู้เดียวสี่ขวด
สี่ขวด โอ้
กินกระป๋องบ่ ข่อยกำลังสิมาจับเบิดเลย เบิดทั้งน้ำเหลืองน้ำแดง
น้ำเหลืองก็เบิดแล้วลุง
จักแล้วข่อยไปหาบ่เห็นเลย
โอ้ย น้ำเหลืองก็เบิดแล้วได้
เว้าแล้วมันเบิดจังหวะ
โอ้ย มาซองเนาะ
มาท่านะห้วยบ่ทัน
ของดีมีหน่อย
เออ
ลูกมาเบิดเลย
มันเริ่มออกเด้ จกดูทางอาหารเขาเลยนะ จกเบิ่ง
มันบืดทางนี้หลายจะไปมันสิลงมาตรงนี้
ลุงวันมาจกเลยนี่
บ่ได้
เคยจะบ่ได้เลย ร้านจะบ่ได้
เจ้าก็มาถอ
โอ้ยที่บ่ทันได้ยัง
ไปเบิ่งปลาพี่น้อง ใส่ปลาเฮา
นี่ปลา
อันนี้ปลาอยู่เนาะ ปลาอยู่ห้วยเนาะ ปลาอยู่ห้วยพี่น้อง ตัวนี้
ซื้อ 3 โลเจ๊แป
อีหยังปะ อีหยังพ่อใหญ่
เจ๊แปอยากซื้อบ่ เจ๊ได้อยากซื้อซ้ำ
เออ เอฟซีอยากซื้อ
บ่ได้ถออยู่พายเนาะ
บ่ได้เลย
อยู่พายได้หลาย
พี่
บ่ได้ปลาดุกก็อยู่นี่เนาะ
เออ อยู่นี่มีแต่ปลาดุกส่วนหลาย พี่น้องแนวกิน ก้อยกุ้ง ก้อยปลาซิว ปุ้ย คักเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่ได้คือบ่ล้างปลานี่นะ
ทั้งก้อยกุ้ง ทั้งก้อยปลาซิว
มันสิตาย เห็นบ่ปลานี่นะ ตายเบิด
พี่น้อง โอ้ แนวกินเฮา แต่อยู่ห้วยนี่สิมีแต่ปลาดุก แต่อยู่หนองอันหนองแคทนั่นสิมีแต่ปลาค่อเนาะ ปลาค่อหลายอีหลีนะ
มันบ่เต้น
มานี่ มานี่ อย่าไปไกลนะ เอามาเต้นกับคุบตัดดอกร้อยกันแหละ พอ พอ พอ
โอ้ ล้างก็ โอ้ ปลาค่อใหญ่เด้ออยู่นี่เนาะ พี่ เอาไปล้าง
ตักน้ำมา
บ่เจ้า เออ ตักล้างมาล้าง
มาจะปุ่ม
ไปนั่น
นี่ นี่พี่น้องนี่
อันนี้เฉพาะตัวในห้วยแม่นบ่ซิน
แม่นครับ ยังบ่หมดปะ
ปลาห้วยตัวใหญ่เนาะ
เออ ปลาห้วยนี่ตัวใหญ่ มันบินลงมา
ใหญ่ ใหญ่กว่าพาย
โดยมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย
ใส่เบิ่ง
ไปถอกใส่โน่น
เออ ถอกใส่รถ เออ
เอามาอีก
เอาอีกอันนึงแล้วก็พอ
ได้อยากจะซ้ำๆกันกับตัวอยู่พาย
สูสีกัน สูสีกัน
อันอยู่ห้วยเพราะตัวใหญ่เนาะ
เออ มันอาศัยว่ามันตัวใหญ่
เต้นไปละต่วน
บ่เทใส่กะละมัง เทใส่ถังโลดบัดนี้ พอแล้ว
เทใส่ถังโลด เทใส่ถังน้ำมอโน่นะ กะเทตัวนี้ใส่
แนวกินก็เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ผู้ กินข้าวอยู่กะห้วย มื้อนี้แซ่บๆ
อะไร น้องสลาคือบ่โทรมาตอนนี้ปะ
น้องสลาเมือเลยได้มาใหม่
ยังไงโทรเมืออีกนะ
โอ้ สะออนมันตุ้ยเนาะ ปลาค่อเนาะ ปลาค่อตุ้ยอีหลีพุ้น
เอามาทางนั้นสิเทใส่
บึกเลย เอาค่ะ ใส่นี่เลยค่ะ
เออ เทถังเนาะ ตัวนั้นเด้ซะลุง
ตัวนี้ก็จังอันนี้ไหม
เอาอันตัวนั้น เอาคู่น้อยมาตักล้างเนาะ โอ้ มันก็คุ้มอยู่ คุ้มอยู่
เอาละ
ปิดก่อน ล้างก่อน
ผู้ ทั้งผู้แต่งกับข้าวกับน้ำเลยพี่น้อง ทั้งผู้
กินข้าว
กินข้าว ผู้ล้างผู้กิน
แบ่งกันกินกะสิ
พอได้อ่อมอยู่ดอก
ได้อ่อมอยู่
เออ พอได้แกงได้อ่อม
นี่แต่ว่าเป็นแบ่งกันกิน
นี่พี่น้องนี่ โอ้ พอได้ป่นได้อ่อม เออ เป็น 10 พู้นแหละเนาะป้า เป็น 10
บ่ได้ บ่ได้หาเงี้ยงทุกตัวปลาดุก
บ่ได้หักเด้ อย่าไปจับเด้อ พอเลยลุงเอ้ย ไปเลยนะ ไปเลยนะ เอาใส่โลดซะเอ้ย
ใส่สองทางแล้วเนาะ
ใส่นี่ก็ได้
เออ มันสิ อย่ามันตายเนาะ
ตักน้ำใส่ เอาทางตัวนี้
โน่ ไปกินข้าวเลยแม่ แม่ใหญ่ไปกินข้าว ผู้แม่ใหญ่ไปจับมาอีกเลย เจ้าน้อยจะไปเอามาแม่ใหญ่เอ้ย สูสีกันกับอยู่กับน้องเนาะลุงเนาะ แต่หมอนี่ผัดดุก หมอน่ะผัดปลาค่อ
ดุกหลาย
เออ ดุกหลาย หมอห้วยมันจะ
ตัวใหญ่นะอยู่นี่นะ
เออ ปลาค่อก็มีแต่ตัวอ้วน
เออ ตัวหลายอยากตัวใหญ่
เออ เอาลงแล้วแม่ใหญ่เอ้ย ไป ไปกินข้าว ไอ้โน่ไปกินข้าว ไป มาแล้วจังว่ากัน ปันกันก็ได้ ป้าดโธ่ ป้าไปกินข้าวป้า
กินแล้วก็ย่างเลาะลงมา
เออ ป้าหาคุ้ยหอยกับหน่อไม้บ่ป้า
โอ้ย ว่าอยากใส่จังหน่อย
โดย โอ้ย มันแซ่บแล้วป้าเอ้ย ทั้งหอยทั้งหน่อไม้ ข้าวลุงเขา
ใส่
ข้าวแล้วแม่โตโน่ไป
กินเลยนะเฮ้ย ใส่ไปโลดเฮ้ย พอเองนะ พอสำนักเองพอแล้ว เออ มาโลดนะ โอ้ย ตะคริวบ่นี่ กันเลยได้เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแม่ใหญ่ข้าวนี่ ติบข้าวเฮาตัวนี้ จักตัวใดแหละ เอาลงมาลืมเลย ติบข้าวก็ได้ ตัวนั้นบ่ป้า ข้าวยังบ่ได้จกดอก
บ่ได้จกอะไรก็ได้
มาเด้อป้าเด้อ ลุงฮักมาแล้วแม่
สารวนวุ่นวายเนาะพี่น้อง
บ่แม่น
กันพี่น้องทุกคน
กูว่าวุ่นวายแต่เฮิงเลยนะ
ถามจริง
เข้ามาโลดเข้ามาเลย เข้าเลย พี่น้องกันเด้อพี่น้อง
มานั่งท่านี้ก็ได้กิน
หวยพี่น้อง
ห้องยังอะนะ
บ้าที่มวกค่อย
น้องป้องปลายายแปรไปอยู่
เพิ่นบอกกินเลยผู้เดียวได้สอง
เข้ามาเบิ่งนะข้าวนี่
ข้างร้อยวัน
กินนางดีๆโน่นางลง
เมียเพิ่นหาทางเขา
หาติดข่าวไว้กระจกมาเนาะติดข่าวคอยมันอยู่
เป็นตะยา
อันใดเนาะ
บ่ได้นะน้ำมาที่เขาเจ้าบ่ได้มันยก
แม่เขาแบบ
โอ้โหติดข่าวคอยอยู่น้ำไม่เข้าป่า
เข้าไปก็กินเลยเนาะชู
เดี๋ยวป้าเอ้ย
กินเลยทางไหนค่ะ
ตะวัน
หักมาเลยแม่
มึงลูกปลาขอบ
ป้ามาเด้อป้า
จุกอยู่ไหนเฮ้ย
ยายแปรเอิ้นเลยว่าอี
เรายัง
ปั่นมาเลย
เชื่อว่า
ป้าปั้นนั้นเราคือแบบมาแล้ว
ถ้าเราบุกกินจังไงเนาะหมด3 โมงเลย
3 โมง
บ่ายโมงประมาณบ่ายโมง
ใครลุงหักอ่ะ
ลุงหักอะไรยังเห็นยังปี
ยังปีป้า
แม่ไปต่อไปยังเขายังมาทันเลิก
บ้า
ไปต่อเนี่ย
ก้างเดี๋ยวร้อยเอ้ยหยามมันแหลกก้อยกุ้งก็มันสุกมันเด้น่ะอยู่ถ้วยทั้งป่าบ่อยู่จับลง
นี่ก็มี
แม่ขัวอยู่
เบิดมื้อยังมามื้อนี้
บ่แล้วไม่ทันแล้ว
ก็เก่าจะถ่าย
ปลาจูมันต้องตุกกุ้มๆเนาะ
แม่มาไม่พ้นหน้าลูกไปไปต่อ
ไปได้บ้า
นี่มีสมอยข้างนอก
เจอมากอกมา
กินกระถึกอยู่แล้วมันยัง
คนเป็นที่จำดี
บอกเขาเอาที่ทำให้
ทำเขาได้ยินแต่เสียงนะ
เอาขึ้นต้อง
นี่แม่อีกป่า
เอาบ่ผัก
มันก็หิวแล้วบ่ายเลย
เอาบ่ผัก
ก็หลุดป่า
ป้าตัว
ไก่
พักอะไรมั้ง
บ่ปลาแซ่บ
ได้ลงมาบ่หลาย
โอ้ยมันบ่คือประกอบดู
ขันสุกเบิดลืมว่าเฮ้ยขันสุกเบิดลืมว่าสิมาดูดน้อง
โอ้ย
คือบ่เอาถมมากิน
เอาแม่
ขันเอาไว้
คนก็แหละ
โอ้ยคืนเดียวมันกินได้
บ่เป็นซิมแล้ว
ขั้นสมยัง
ขันสมผักกาด
ต้องมือ
เที่ยงหน้าไปเลยลงที่
บ่าวเก่าจีดำ
เลี้ยงหน้าเองนี่เลี้ยงหน้าที่บอกที่แม่ไผ
เที่ยงก็มีประมาณกิน
นู่นน่ะหัวยังได้เลยเลือดย่อยออกเลย
คนหัว
เลี้ยงหน้าก็มีใกล้ๆยังพากันกินอยู่ก้นหวยก็ล่ะว่ะ
เลือดย่อยออกเลยพี่น้องหัวดังก็บ่ได้
แบ่งเขาอัดไปได้สี่แผ่น
เอ้าเฮ้ย
อีช่องปีหน้าสิบ่เรือยังเรือแต่เช้า
งานเขาหมดแป้
แต่ตรงกับขาวแล้ว
เขาก็บานไปเที่ยงเลย
แม่เขาบอกว่าเขาจะปั้นน่ะเขาย่อไปโลด
ครับผมอยากย่อเขาจะได้แต่แป้
เอาไปยังแต่แป้นะเอาไปเบิดนั่น
เขาขาดเคินแต่เป็น
เขามาหลักเอา เขามาหลักเอามาหาจักแผ่นก็เฮ้ย
เขาบ่ได้รักเขายืม
สี่แผ่น
เขามาคอแล้วบ่มีของอยู่
อืมข้ายุเขาบอกเอาไปเบิดอันหลังนะเฮ้ยเขายังเอาแต่สี่แผ่น
เขาหยกไปโลด
อืม
กะสิทานคือกันเฮาบ่มีลูกมีผัวเฮาก็สิทานโต
บ่มีผัวเฮ้ยมีแต่ลูก
มีแต่ลูก
มีแต่ลูกกับหลาน
บ่มีผัวเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยโตก็บ่อยากทานให้เองสิไปปลุกนั่นนี่
อาปลาโลกก็โตบ่มีได้ก็ได้
เอา
บ่ได้ทำใจเอา
อันแต่บ่มีแล้วก็เอาไปโลดเจดำ
ด่าเจ็ดแปด
ลุงห้างมันละแม่
มันแม่นก็มันได้ใครกูทานคนอื่นแล้วก็มางัดไปเบิด
แล้วก็มาก็คงแล้วจะให้โตอยู่เฮ้ย
เอาคนสี่อย่างกินปลาขาวบ่
แล้วขมอดบอกขมอดนะแปลอยู่นะเฮือนมันไทยนะทำไม
อยู่ในเฮือนรถไทยบ่
สุดยอดเลยจะไปเฮ็ดมันมีแต่แนวแซ่บขนาดผักสลัดก็จะไปปลูกแซ่บ
ยายทอง ผักยายทอง
แก้วได้เฮ้ยบ่แซ่บบ่เฮ้ย
แก้วก็แซ่บ
แซ่บทุกอย่างป่ะเอ้ย
จ้าแม่ไม่นี่ก้อย
บ่แม่นหิวบ่ตอนนี้ยังว่าแซ่บทุกอย่างน่ะ
ก็ช่วยเลยถูก
ปลาอีกนะขนาด
เมียกับบ่โทรมาเนาะตอนนี้เนาะให้เพิ่นแล่นโอ้ย
บ่โทษเด้อที่เขาหายผ้ามาคักแน่เลย
มันชอบที่เขามาทางไงแล้ว
งานใน1,000 บาทรู้คุ้มแล้ว
ครับบัวครับกาด
กินข้าวอยู่ป่าพี่น้องแซ่บอันนี้ก้อยกุ้งก้อยซิวตัวขัวตัวดิบแล้วก็ปิ้ง
น้อยเนาะ
น้อยได้
หมูเฮา
เราเฮ็ดนะ
หมูเฮา
ใหญ่จะดีซื้อผักยายทอง
จีน่าล่านั่น
เราไปจากลูกน้องเนาะ
ก็แล้วก็เก็บขายตลอดนะขายจนหมดแล้วให้มาซื้อมาขายมาซื้อมาขาย
ว้าย
ผักเบิดแล้วผักกาดซ่อม
ปลาวะ
ผักอันสลัด
แล้วมันในป้าก็คือปลาหลุดแล้ว
แล้วก็ผักกาด
ก็เลยตักใส่ขี้ดินของกูกับตักใส่บ่
ผักกาดยังกุดกูด
ขนาดนั่งกินในป่าในดงก็ยังแต่แบบปลาจ้องไม่รู้
แต่มัน
ลาเลย
นี่นอก
ขันส้มก็ได้
นั่งบักฮี
ขันส้มก็ได้
มากินด้วย
ก็ได้
ลุง
อะไรลุงหักโอ้ย
บ่อยากน้ำเจ้า
เอาล่าสุดนะเอิญนะบ่ได้ยังเอิญอยากน้ำ
อยากน้ำลุง
มาทอด
ลาแล้วเอาแล้วเพราะอยากมันเห็นบ่เศร้ามันก็อยาก
เย็นได้ป่ะ
จะพอลงจะขีบ
ลงแล้ว
ลงแล้ว
คือตายแล้วนี่คือยังตายอยู่
ต้นนั้นลงแล้วหรือเปล่า
จะเบิ้งงั้ง
ยังตาย
อ้าว
เอาน้ำบ่
เอามาเอามา
เอาไว้นะ
กระโดดไว้
เดี๋ยวจะลงไปหาเก็บปลา
คือไปไหน
โทรศัพท์มึงอยู่นะบ่ร้อย
นี่แหละ
ขายพุ่น
อยู่พายน่ะมันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
มาลุง
มาแล้ว
นี่มานั่งนี่ลุง
ฮ้อนแล้วนี่นะ
มาไม่ทอง
เออลุงมินไปใช่เนาะ
พี่นี่
บ่เห็นนั่งบัง
มาลุงมา
เอิญบังเมีย
มานั่งนี่
เฮ็ดซีซื่อๆดอกอันถามน่ะก็ได้
แม่นบ่ถามพ่อคือบ่
จ้างลูก
แล้ว
ของบ่เห็นเด้
บ่ได้ยินเสียงเนาะ ตัวนี้น่ะ เอาเข้าไปลูก จกโลกเข้า
จกเข้า
เก่าคือนั่นแหละลูกของท่านกินดอก
ครึ่งชั่วโมง
โอ้แซ่บอีหลี
โอ้ย มื้ออื่นสิไปดูดวังใดเด้เนาะ
อย่านะเจ้า
คลิปนี้พักครึ่งชั่วโมง
อยู่ใช่เลยลูกมัน
เยอะกันเด้อ ตัวใดเบิดนั่นเด้อ
ไปดูดอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ เดี๋ยวพาไป
บ่ได้กินข้าวเช้านะ
ตัวใด ตัวใดเบิด เยอะให้กันเด้อ
เจ้าบ่กินดิบ
กินดิบ
กินดิบ
กินจุก กินลุง กินจุก กินลุง จุกนี่
อ้าว นั่น
กินเบิ่งซื่อๆ บ่ได้กิน กินเบิ่ง
บ่ เก่าคือว่าตำบักหุ่งก็ยังลวกเนาะ
บ่กินดีกว่าได้กัน
โอ้ย
ตำบักหุ่งกะลวก
เอามา
มันก็เกินไป
แน่
ต้องใช้แล้วบ่ทัน
คือเมียเจ้านะ ปิ้งปลาค่อกับปิ้งดิบ
บ้านได้ตำบักหุ่งลวกนั่นเดียวนี่
โอ้ย ดิบกินบ่ได้เนาะ
น้ำมูกน้อย
ตำบักหุ่งเลย แม่ไอ้เจ๊
กูเห็นแต่ปลาแดก
ซื้อมาบ้านกัน
ยังถ่ายคลิปอยู่เนาะ เรื่องว่าไม้ลำนี่ข่อยดมจนเมื่อย
บ่ดมได้ มาตี 3 ตี 4 ก็มาเมือ ดมไม้จังได๋บ่มีกลิ่น
อะไรมึง ต้นอะไรเนี่ย
ตัวใดเนี่ยนี่นะ
บ่
ได้เพิ่นดม ดมไปเบิดเลยแถวหัวอีนี่นะ
บ่ มันกลิ่นอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ดมเอา ไป
บ่
หามายุง
หามายุงมันเด้ มันก็
หามายุงเด้
ดมได้
มันแล้วกลิ่นมันเป็นอะไร
มันก็หอม
บ่ ช่วงน่ะกลิ่นมันจะดี ช่วงนี้นะไคแน่
เผื่อบางครั้งอีแม่เอาไปใส่น้ำกิน
แล้ว คนยังมากดหน้าอัน
นั่นแหละ
กูหากะฮู้
เฮ้ย
แม่ไปเอาน้ำให้กินบ่
มาคนน่าจะฝั่งหัวเองนะ จนสิ
พันแล้วก็ดม
เขาไปป้านนี่ป้านผู้
จ้อยได้ถามปัญหาก็ย้อนข่อยดมแล้ว